สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำยำวุ้นเส้นกันนะคะ อร่อยแน่นอนค่ะ ส่วนประกอบก็จะมีน้ำมะนาว พริกหั่นหรือพริกทุบก็ได้ถ้าเม็ดเขาเล็กนะคะ พริกขี้หนู แล้วก็แครอทลวกแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นกุ้งแห้ง แล้วก็เห็ดหอมนะคะ ลวกแล้ว อันนี้จะเป็นถั่วลิสงคั่วเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้เอาไว้โรยตอนที่เราพร้อมจะเสิร์ฟค่ะ อันนี้จะเป็นหอมใหญ่ ใบตั้งโอ แล้วก็มะเขือเทศ หมูสับ ที่เราลวกเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้วุ้นเส้นเหมือนกันค่ะ เราลวกเรียบร้อยแล้วค่ะ เริ่มทำน้ำยำกันก่อนเลยนะคะ นี่คือน้ำมะนาวที่เราคั้นเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะปรุงด้วยน้ำปลานิดหน่อยก่อนนะคะ 1 ช้อน 2 ช้อน 2 ช้อนครึ่ง แล้วเราก็ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ มันจะออกเปรี้ยวๆเค็มๆหวานๆ เพราะฉะนั้นเราใส่ไปเลยค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ หรือจะอีกหน่อยก็ได้ค่ะ เป็นประมาณ 1 ช้อนโต๊ะครึ่ง เราก็คนให้มันเข้ากันนะคะ พริกเราใส่ทีหลังเลยนะคะ เดี๋ยวเราคนให้เข้ากันก่อนค่ะ แล้วก็ชิมให้เรียบร้อย ขาดหวานหน่อยนึง เดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลเพิ่มนะคะ ใส่ไปอีกประมาณ1 ช้อนครึ่งอะค่ะ แล้วก็ คนให้เข้ากันนะคะ อันนี้คือเราชิมเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำปลา น้ำมะนาว น้ำตาล แล้วก็ใส่พริกขี้หนูที่เราซอยไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่ลงไป หลังจากนั้นเราจะใส่หมูสับนะคะ ลงไปใน วุ้นเส้นที่เราลวกไว้แล้วค่ะ แล้วก็ใส่ ผักลงไปได้เลย ก็จะมี มะเขือเทศ หอมใหญ่ ตั้งโอนี่เอาใส่ไปนิดนึงก่อนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวไว้โรยหน้านิดนึงนะคะ พอเราใส่แครอทออกไปแล้วนะคะ เราก็ใส่เห็ดหอม กุ้งแห้งใส่ไปเลยค่ะ ยังไม่ต้องคลุกก็ได้ค่ะ เดี๋ยวตามด้วยน้ำยำไปเลยค่ะทีเดียว เดี๋ยวเราคลุกทีเดียวค่ะ ก็ลองใส่ไปก่อนนะคะ อย่าใส่เยอะ สัก 3-4 ช้อนโต๊ะ ค่ะ แล้วก็คลุกค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ อันนี้คือเราคลุกพอใช้ได้แล้วนะคะ คือเราใส่เครื่องยำไปหมดเลย แล้วเราก็คลุกให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะพร้อมตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เราคลุกให้เข้ากันนะคะ อันนี้คือเราโรยถั่วลิสงคั่วลงไปเลยนะคะ พร้อมที่จะเสิร์ฟค่ะ แล้วเราก็ใส่ใบ ตั้งโอลงไปเลยค่ะ ยำของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเมนูง่ายมากๆเลยค่ะ แทบจะไม่ต้องใช้เตา ใช้เตาแค่ตอนลวก หมูกับลวกวุ้นเส้นนะคะ